อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ Smart Watch Huawei เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหา Smart Watch มาใช้ โดยทาง Huawei ได้มีการพัฒนา Smart Watch ให้ทำงานได้อย่างครอบคลุม ตอบโจทย์ทั้งสายสุขภาพ สายออกกำลังกาย ไปจนถึงสายแฟชั่นครับ นอกจากฟีเจอร์ที่หลากหลายแล้ว Smart Watch จากทาง Huawei ได้มีการดีไซน์ให้ตัวเรือนดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ก็แน่นอนครับ แล้วในคลิปนี้ผมมาแนะนำ 10 Smart Watch Huawei รุ่นไหนดีในปี 2025 สำหรับผู้ดูแลสุขภาพและออกกำลังกาย จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้ว ไปฟังกันครับ แล้วก็เริ่มจากตัวที่ 10 เลยครับ Huawei Band 9 นาฬิกา Smart Watch Huawei ตัวนี้ให้หน้าจอ AMOLED ขนาด 1.47 นิ้ว รองรับระบบสัมผัสมาพร้อมกับสายรัดที่ยืดหยุ่น ก็จะทำให้ระบายอากาศได้ดีครับ มีระบบปรับความสว่างหน้าจออัตโนมัติ พร้อมแจ้งเตือนสายเรียกเข้า ข้อความ กิจกรรมบนปฏิทิน ให้เซ็นเซอร์ตรวจวัดสุขภาพแบบเรียลไทม์พร้อมสรุปข้อมูลทุกอย่างให้อ่านง่ายในจอเดียวนะครับ เรื่องพลังงานแบตเตอรี่ก็จะทำการชาร์จเพียงแค่ 5 นาที ใช้งานได้สูงสุดถึง 2 วัน หรือว่าชาร์จเต็ม 45 นาที ก็จะทำงานในโหมดทั่วไปได้นานสูงสุดที่ 9 วันเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,299 บาท ต่อมาในตัวที่ 9 Huawei Band 10 Smart Watch Huawei Band 10 ตัวนี้มีระบบติดตามการนอนหลับแบบใหม่ นั่นก็คือ Huawei To Sleep 4.0 วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้โหมด Emotional Well-being นั่นก็คือโหมดกำหนดลมหายใจ แล้วก็ฝึกสมาธิพร้อมปัดหน้าทีมแพนด้าช่วยบอกอารมณ์นั่นเองครับ ในเรื่องของโหมดการออกกำลังกายนะครับ จะมี 100 โหมดให้เลือกนะครับ มีความแม่นยำในการติดตามข้อมูลกิจกรรมว่ายน้ำที่สูงถึง 95%ในการชาร์จพลังงานนะครับ ก็คือชาร์จแบต 45 นาทีใช้งานได้ถึง 8 วันสำหรับการใช้งานทั่วไปแล้วก็สูงสุด 14 วัน ในโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,699 บาท ไปจนถึง 1,999 บาท ตัวที่ 8 Huawei Watch Fit Special Edition ตัวนี้นะครับสิ่งที่โดดเด่นเลยนั่นก็คือทำการติดตั้งระบบ GPS ในตัวโหมดกีฬาเยอะนะครับ ตรวจวัดสุขภาพได้ ในเรื่องของหน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ HD AMOLED ขนาด 1.64 นิ้ว ตัวเรือนทำน้ำหนักมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ 21 กรัม แล้วก็บางเพียงแค่ 10.7 มิลลิเมตรเท่านั้น มีเทคโนโลยี Huawei To Sleep ทำการติดตามการนอนแล้วก็ Huawei To Scene โหมดนี้จะเป็นโหมดวัดอัตราการเต้นของหัวใจที่ให้มาด้วย และโหมดที่สำคัญนั้นก็คือโหมดการออกกำลังกายที่มากกว่า 100 โหมด มาพร้อมกับ Build GPS สามารถติดตามการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ตัวเรือนสามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS นะครับ เมื่อชาร์จแบตเต็ม จะทำการเปิดใช้งานต่อเนื่องได้นานสูงสุดอยู่ที่ 9 วันเลยนะครับ และยังสามารถรองรับการชาร์จเร็วได้อีกด้วยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 1,999 บาท ตัวที่ 7 Huawei Watch Fit 3 นาฬิกาเรือนนี้หลักๆเลยนะครับ ให้ดีไซน์ตัวเรือนแบบเหลี่ยมทนทาน ระบบ GPS ก็จะมีความแม่นยำที่สูง ให้หน้าจอสุดคมชัดขนาด 1.82 นิ้ว จอขนาดใหญ่คมชัด พร้อมกับปุ่มควบคุมแบบวงล้อสามารถหมุนได้ การออกแบบตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็โลหะแบบเรียบให้น้ำหนักเบา แล้วก็ใส่สบายครับ ให้โหมดการออกกำลังกายมามากถึง 100 โหมด ตอบโจทย์ได้ทั้งการวิ่งนอกสถานที่หรือว่าออกกำลังกายในร่ม แล้วก็จากนั้นยังมีระบบ GPS ในตัวใช้งานได้ง่ายเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน โดยรองรับทั้ง 2 ระบบนั่นก็คือ Android แล้วก็ iOS ครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 3,490 บาท ตัวที่ 6 Huawei Watch GT 3 ไฮไลท์ของเจ้า GT 3 ตัวนี้นั่นก็คือการติดตามนอนหลับได้นะครับ แล้วก็มีโหมดกีฬาเยอะ แล้วก็ให้ข้อมูลสุขภาพที่ครบครันนั่นเองครับ ในเรื่องของโหมดกีฬานะครับ ก็จะมีให้เลือกมากกว่า 100 โหมดนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานสูงสุดถึง 7 วันต่อรอบการชาร์จนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ลักษณะของการใช้งานนะครับ คุณสมบัติการกันน้ำเนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับ 5 ATM นะครับ ทนความดันน้ำสถิติที่ความลึกจะอยู่ที่ 50 เมตร ในอุณหภูมิปกติได้นานถึง 10 นาที ตัวเรือนทำจากสแตนเลสสตีลนะครับที่มีความทนทาน พร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 1.32 นิ้ว คมชัดสีสันสดใสนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ยังมีโหมด Huawei to Sleep นะครับ นั่นก็คือการติดตามการนอนหลับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ระดับการวัดความเครียดด้วยนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นนะครับ จะอยู่ประมาณ 6,490 บาท ตัวที่ 5 Huawei Watch Fit 2 ไฮไลท์หลักๆของนาฬิกาตัวนี้เลยนั่นก็คือสามารถโทรเข้าออกได้ แล้วก็ให้น้ำหนักเบาตรวจวัดข้อมูลสุขภาพได้นั่นเองครับ สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดนั่นก็คือ SpO2 นะครับ สามารถวัดอัตโนมัติได้ทั้งวันเลยนะครับ พร้อมวัดความเครียดแล้วก็ติดตามรอบประจำเดือน ใช้งานทั่วไปได้นานถึง 10 วันนะครับ มาตรฐานการกันน้ำในระดับ 5 ATM สวมใส่ขนาดว่ายน้ำหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำได้สบายๆนะครับ ดีไซน์ของนาฬิกานะครับก็จะกระทัดรัดน้ำหนักเบา ตัวเรือนทำจากโพลิเมอร์ ส่วนสายจะเป็นซิลิโคน ให้หน้าจอ AMOLED ขนาด 1.74 นิ้ว ก็จะสามารถทำการเชื่อมต่อทำงานผ่านระบบบลูทูธ สามารถรับสายโทรศัพท์ แล้วก็โทรออกได้โดยตรงจากนาฬิกานั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,789 บาท ตัวที่ 4 Huawei Watch GT5 ไฮไลท์หลักๆของเจ้า GT5 ตัวนี้นั่นก็คือจะมีโหมดกีฬาครบ แบตเตอรี่อยู่ได้นาน วัดค่าสุขภาพที่แม่นยำนั่นเองครับ เรียกได้ว่ามีฟังก์ชันติดตามกิจกรรมการออกกำลังกายกว่า 100 โหมดนะครับ เหมาะกับผู้ที่ต้องการเก็บข้อมูลการฝึกซ้อม มีเซ็นเซอร์ติดตามการเต้นของหัวใจตลอด 24 ชั่วโมง สามารถวัดค่าออกซิเจนในเลือดได้อย่างแม่นยำ ตัวเรือนทำจากสแตนเลสสตีลมีความทนทาน หน้าจอ AMOLED แสดงผลได้อย่างคมชัด กันน้ำได้ในระดับ 5 ATM เลยครับ แบตเตอรี่นะครับก็จะสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 14 วัน โดยสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับก็จะชาร์จเต็ม 100% ภายใน 60 นาทีนั่นเองครับ เรียกได้ว่ารวดเร็วมากครับ Huawei Watch GT5 ตัวนี้จะมีราคาโดยประมาณจะอยู่ที่ 5,990 บาท ตัวที่ 3 Huawei Watch GT 5 Pro โดยไฮไลท์หลักๆ ก็จะมีเซ็นเซอร์ที่แม่นยำ ดาวเทียมระบุตำแหน่งวิเคราะห์อารมณ์ได้นั่นเองครับ ให้หน้าจอแสดงผลขนาด 1.43 นิ้ว กระจกจะเป็น Sapphire Crystal ตัวเรือนจะทำจากไทเทเนียมอลลอย กันน้ำในระดับ IP69K นะครับ มีเพชรแพนด้าช่วยวัดสภาวะอารมณ์ติดตามคุณภาพการนอน แล้วก็วิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ Beat by Beat แล้วก็นาฬิกาตัวนี้ยังระบุตำแหน่งแบบ Dual Band 5 แล้วก็มีระบบนำทางดาวเทียม Sunflower Antenna 2.0 เพิ่มความถูกต้อง ในส่วนของพลังงานแบตเตอรี่ก็จะสามารถใช้งานได้นานถึง 14 วัน มีระบบ True Sense เซนเซอร์ตรวจวัดสุขภาพที่แม่นยำ แล้วก็ครอบคลุมนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 9,990 บาท ไปจนถึง 12,990 บาท ตัวที่ 2 Huawei Watch D2 นาฬิกา Huawei ตัวนี้สามารถวัดความดันได้อย่างแม่นยำระบุตำแหน่งได้เชื่อมต่อได้ทุกระบบนั่นเองครับ โดยมีฟีเจอร์ด้านสุขภาพหลักๆ ในเรื่องของการวัดความดันโลหิตแบบใช้ถุงลม Airbag ติดตามอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็วัดคุณภาพการนอน รองรับโหมดการออกกำลังกายมากกว่า 80 โหมด มีระบบระบุตำแหน่ง GNSS เพื่อการติดตามที่แม่นยำขึ้นนั่นเองครับ ตัวเรือนทำจากอลูมิเนียมอลลอยหน้าจอขนาด 1.82 นิ้ว ก็จะคมชัดแล้วก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว แม้อยู่ในที่แสงจ้า ในเรื่องของการเชื่อมต่อการทำงานก็จะสามารถทำงานผ่านบลูทูธ 5.2 สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ได้นั่นเองครับ โดยเจ้า Huawei Watch D2 ตัวนี้นะครับ จะมีราคาประมาณ 13,990 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 ครับ Huawei Watch Ultimate สำหรับ Huawei Watch Ultimate ตัวนี้นะครับ ตัวเรือนจะเป็นโลหะ มีความทนทานสูง พร้อมกรอบเซรามิก นาโนคริสตัลฝังทองคำ 18K ถึง 6 ตำแหน่งเลยครับ ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ เขาก็จะมีโหมดสนามกอล์ฟพร้อมแผนที่แบบออฟไลน์ ช่วยให้ปรับ stroke แล้วก็วางแผนการเล่นได้อย่างแม่นยำ มีโหมดการเดินทางแสดงข้อมูลแบบครบถ้วน เช่น ระดับความสูง อัตราการเต้นของหัวใจ ระยะทางทั้งหมด แล้วก็นอกจากนี้ยังรองรับการดำน้ำลึกถึง 100 เมตร มีฟีเจอร์ GPS สำหรับการติดตามเส้นทาง แล้วก็ข้อมูลการออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 29,530 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 Smart Watch Huawei รุ่นไหนดีในปี 2025 นี้นะครับ เรียกได้ว่าในแต่ละตัวนั้นน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ โดยในแต่ละตัวนั้นมีฟีเจอร์ติดตามสุขภาพที่ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่า Heart Rate Monitor วัดออกซิเจนในเลือดติดตามสุขภาพการนอน หรือว่าวัดระดับความเครียด นอกจากนี้บางรุ่นยังรองรับ ECG นะครับเพื่อตรวจจับสัญญาณไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็เพื่อตรวจจับวัดอุณหภูมิผิวของเรานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าครบครันนี่เลยครับ Smart Watch Huawei ในปี 2025 นี้ ถ้าชอบและถูกใจก็ไปจัดกันได้เลยครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ